Yellow
ฮัลโหล ฮัลโหลที่เป็นเอ็กมีอะไรกันครับ ไหนที่เป็นเอ็กวะ
ผมเรียกทีมเอ็กจริงได้เฮีย
โฮปเรียกทีมเอ็ก
โฮปเรียกทีมเอ็กเลยเหรอครับโฮป
มันไม่ใช่โฮปอันนี้อะไรเนี่ยใช่โฮปนี่เอ้ยทำไมโฮป
อุ้ย
ผ้าส้มวะ
น้ำเงินส้มน้ำเงินส้มรักซัมเมอร์
แท็กซี่เลย
ฮัลโหลครับ เรียกทีมเอ็กเลยเหรอครับโฮป
ใช่ครับ
อุ้
ยเรียกมากระทืบเหรอ
ไอ้สวนกันไปแล้วที่ธนาคาร
อุ้ย
หวานเจี๊ยบอโมยินเยวไหวไหมครับรอบนี้
ไม่รู้เหมือนกันเลยครับต้องลอง
โฮปสวนแล้วโฮปสวน
อุ้ยตีกันเรื่องอะไรครับเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ครับผม
ไม่รู้ว่าอยู่ดีเพื่อนที่มาบอกเขาเปิดแล้วผมก็
ตามกันเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้
แทงกันตอนนี้ยังแทงกันอยู่ไหมฮะ
อันนี้นะ
เอกราชราชไม่ลง
หมดวอลแล้วใช่ไหม
ไม่หมด
ลูก
พี่บ๊อบปั่น
อย่าบอกนะชนะไพ่ที่เป็น
ไม่ครับเขาไปถึงก่อนตามไปช้า
ได้ครับได้ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรในว่าไม่
อุ้ย อันนี้เรื่องจริงว่ะเชี่ยไม่ใช่ฝันไปว่ะแบ็คโฮปเรียกทีมันเอ็กว่ะ
ฮัลโหลทีนี้โอ้ย กูนอนกอดร้านสบายนะ
แบ็ค
โทษเผื่อหลุด
โอ้กอดร้านกอดธนาคารกอด airdrop หวานจี้
พุ่งพุ่งพุ่งเอาเลย
ทุ่งทุ่งทุ่ง
KOD MAK เวทดับเบิลเทสเอ็กล้าน
อุ้ยอิ่มอิ่มฟังพุงฟังพุงนะฟังพุงนะ นี่เสียงพุงไหม
ปั่นเจียว่า
วิ่งไม่ไหวแล้วอ่ะอุ้ย
มาเชียร์
เออไอ้โฮปมึงใช้ได้เหรอมึงเรียกทีมันเอ็กอ่ะมาแล้วด้วยแล้วทีมันเอ็กมาแล้วด้วย ฮัลโหลครับ
ครับ
ไอแท็กเหรอ
ว่าไงพี่
เออมีเรื่องอะไรกันวะ
มันน่าจะมาเล้าพวกผมอะแบบว่ามันเดินมากวนตีนเลย
อ๋อถ้าสูตรนี้แป๊บนึงนะ
พอผมเล้าปุ๊บมันเอาเลย
ถ้าสูตรนี้ เดี๋ยวเขาอ่ะพี่ว่านะพี่คาดการณ์ไว้ก่อนนะโฮปอาจจะเรียกสูงดึงเวลา
พี่ชิวๆอ่ะ
ให้มึงไม่โฮปจะเรียกสูงดึงเวลาให้มึงเสียของแล้วก็ MK จบแบบของแย่พอๆกันหน่อยเข้าแกร็บเข้าแกร็บ
แบบนี้โดนมาแล้ว
มึงอาจจะคาดไม่ถึงนะมันมีนะแบบนี้กูบอกก่อน
มี unlimit อยู่แล้ว
อุ้ยเดิมเลยนะสูตรเนี้ย pattern เลยจริงๆ
เออ pattern เดิมเลยว่ะสู้ๆว่ะแท็กเดี๋ยวพี่รอฟังนะกูว่ามึงอ่านขาดน้องเด็ก ATK
วันนี้คนผมไม่ค่อยอยู่
ไม่เป็นไรน้องเด็ก ATK เว้ยเด็ก ATK รู้กัน
แก้ตอนไหนก็ได้
ถูกน้องถูก10 ปีก็ยังไม่สายอ่ะเหมือนตอนมึงแก้ LK อ่ะ นั่นแหละ
ถูกครับพี่ชาย
ด้านในเลยครับด้านในเลย
วันที่3 เดือน
ไอ้โหไปเอาเงินกูอยู่ไหนวะเหมือนกูจอห์นวิกอะตามหาเงินที่หายไป
เนี่ยสภา
อุ้ยดูดิแล้วเขาแบบคุยกันไม่เยอะอะเอาหัวมาคุยอะดูดิ เชี่ย
คุณนะขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่ง
แล้วเงินกูอยู่ไหนวะ
อันนี้เกิน
ตามหาเงินที่หายไป
โอ้เหมือนจอห์นวิกอ่ะ
13 ล้านเราอยู่ไหน
ที่พี่บ๊อบมา stream เกมนี้ช้าเพราะมัวแต่ยิงปืนจริงไหมครับ
กินข้าวครับเป็นพักผ่อนใช่ไหม
หมูครับเป็นอะไรครับหมู
ครับเลยติดจุดไฟไม่อยู่แต่ผมเห็นเมื่อกี้
ข้าวปลาอาหารเว้ยเชี่ย โหดูดิ
พร้อม
สามประสาน
คุยเลยไหมคะทั้งคู่
เดี๋ยวกิวี่รอแป๊บนึงไหนเคมา
ได้ค่ะ
โอ้โหเสียงนี้
คุณเลย
เฮ้ยไอสัตว์ไอนี่มันไอจอนที่เคยอยู่ที่มันเอ็กด้วย
เข้าแล้วไม่เอาใหญ่เลยนี่หว่า
อุ้ย
อะไรเพื่อน ไม่มีอะไรเพื่อน ได้ข่าวว่าหมูสายฟ้าเข้าแก๊งแล้วเหรอ
ใครวะ
ไม่รู้อ่ะ ก็เขาเรียกกันอย่างนั้นน่ะ
ทำดี
อ๋อโอเคเพื่อนเท่าที
ศึกนี้ยังไงวะเนี่ยพี่
คือใครอ่ะใครอ่ะใครเข้าแก๊งอ่ะ
หมูสายฟ้าไงคนดัง
หมูสายฟ้า
ไอ้นายรู้จักไหม
อะไรนะ
ไอ้นายรู้จัก
ใคร
คือ
ใครไว้ลาย
หมูสายฟ้า
หมูสายฟ้า
อย่าบอก
อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะ
กลับมาแล้วเหรอ
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ
เซเลบริตี้เซเลบริตี้
อย่าบอกนะ
เดี๋ยวกูไปเดินโยกให้ทุกวันเลยงั้นอ่ะเฮีย
มาแล้วเหรอ
มันมาแล้วสินะ
เฮียบอสเกิดว่ะวันนี้วันนี้บอสเกิดว่ะ
เชี่ย
โฮปบอกรอคุณมาคุยครับ
ตำนาน late game อ่ะตำนาน late game ไอสัตว์ตำนาน late game มันกลับมาแล้วไอโจตำนาน late game มันมาแล้ว
ฮัลโหลครับเฮียพี่คนนั้นมาสภาไหมครับ
พี่คนไหนครับ
พี่หมูสายฟ้า
น่าจะมานะครับ
ว้าว
หมูสายฟ้ามาเขาบอก
ขอไปยืนหลังสภานะ
late game แล้วเหรอ
ใช่ไหม
มาแล้วมาแล้ว
ใช่ไหม
ใช่บอกว่าใช่ที่เราคิดจริงหรือเปล่า
ใช่
ไม่ใช่
ใช่ไหมเนี่ยอันนี้ใช่ไหมเนี่ยพี่หมูอันนี้ใช่ไหม
ใช่ไหมวะ
ใช่ไหมวะตัวจริงเขาไม่ว่างหรอก ใน TikTok ใช่ไหมวะตัวจริงเขาไม่ว่างหรอกเขาติดถ่ายละครหนัง
เราจะตกลงใบเลยหรือจะคุยก่อนคะ
ตกลงใบเลยก็ได้มาครับ
กี่ใบครับ
กี่ใบดีครับ
50M ครับ
ไม่เหมือนที่คิดไว้
100 ใบ 50M
นะ
100 ใบ 50M ครับที่บันเน็กเสนอ
100 ใบ 50M
ผมว่าเล่นนะพี่บ๊อบ
100 ใบเกียมนะ50หรือ10นะ
50ครับ50
โอ้ย เหมือนคนไม่เคยเห็น
ให้ตัวจริงมาวะ
เดิมพันตาม10 ใบอ่ะเอ้ยตามเท่าไหร่นะตาม100 ใบมันเท่าไหร่
ล้านบอล
มาไอ้ ฮัลโหลครับตัวจริงไหมครับเนี่ย
ปกติก็
ฮัลโหลครับตัวจริงหรือเปล่า
ยุ่งอยู่
ตัวจริงเขายุ่งอยู่หรือเปล่าเนี่ยฮัลโหลครับ
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไหมครับตัวจริงเขา
ครับพี่บ๊อบ
อุ้ยมาแล้ว
ตัวจริงเขาไม่ว่าตัวจริง
ตัวจริงจริงตัวจริงจริง
ใช่ ถ้าตาม
ตัวจริงมาแล้วมึง
ช่วงนี้มีไฟเข้าเมืองทุกวันเลยว่ะกูเป็นไรไม่รู้
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนเขาแข่งกันอยู่
นายปล่อยให้เขาเคลียร์แผนไปก่อน
ก็ได้นะไม่ติด ได้ข่าวว่าอยากเล่น100 ใบ
ก็100 ใบ 30M แล้วกันครับได้ไหม
ผมมาเล่น story ดิผมไม่ได้มานั่งเล่นแบบเดิมพงเดิมพันอะไรเงี้ย
ฮะ
เล่นก็เล่นครับไม่เล่นก็เล่น50เอาไง อยากเล่นเปล่าอยากเล่น100 ใบก็แค่เล่นครับ เก่งอยู่แล้วจะกลัวอะไรถูกปะล่ะ เดิมพันร้อยเดิมพันเยอะสุดท้ายเก่งอยู่แล้วจะกลัวอะไร
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมไม่เคยพูดนะ
ถามเลยเล่นไหมถ้าเล่นเล่น
ไหวเท่าไหร่
โดนเด็ก ATK สอนเชิงว่ะ
ตาม tier
เด็กน้อยไปอ่ะอันนี้ tier
แก๊งใหญ่เขาก็กันเท่านี้นะ
อันนี้ tier อะไรครับเนี่ย10
ไม่โอ้ยแก๊งใหญ่ก็เท่านี้นะ ไปดูแบบเคยมาดูเขาคุย story ไหม
อุ้ย
แก๊งทุกแก๊งแบบเขาเล่น100 ใบเขาก็เท่านี้นะ
เรื่องของแก๊งใหญ่ดิ
ไม่เอาแค่ว่าเล่นไหมตอบแค่ว่าเล่นไหมเล่นก็เล่นครับไม่เล่นก็เล่น50
อยากเล่นแต่ว่าอยากเพิ่มเงินเดิมพันนะครับ
เอาไม่
ข่าวว่า
เอาแค่นี้เลย
ก็รวยเหมือนกันไม่ใช่
ผมให้แค่นี้ไง
รวยเดบิตคนอื่นครับไปทั่ว
นักเลงโต๊ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
สรุปอันนี้คุยสภาหรือมานั่งแทะหน้าสภาสภาไม่เตือนเลยครับ
กระสุน
และน้ำเสียงที่ใช้คุยต่างจากแท
ใจเย็นใจเย็นกระสุนนัดที่หนึ่งมาแล้วใจเย็นใจเย็น
ไม่ได้มานั่งคุยแนวข้างไง
เสียงจากลาด
ไม่รู้ว่าก็ผมยืนยันผมลดได้แค่
จะเล่น100 ใบก็ 10M จะเล่น50 ใบก็ 5M เอาไงครับถ้าไม่เล่น100 ใบ 10M ก็เล่น50 ใบก็ได้ผมไม่ติด
แล้วมันต้องเล่นกี่ใบถึงได้ 50M อ่ะ สภา
500 ใบ
เอา500 ใบเลยก็ได้ 50M
สวยพี่เอส
ก็ตีสัก10 รอบก็ได้ครับ
ไม่แป๊บนึงเหมือน เคยมาคุย story บ้างไหมครับว่าปรับ tier มันก็แค่50นะ ผมเล่นให้100 ใบก็ไม่พอใจก็ไม่ต้องเล่นครับมันก็50ก็ได้สภาถ้าไม่พอใจก็เล่น50 ใบก็ได้ผมไม่รีบ
โอ้โห
เอาไงครับจะเล่น50 ใบ 5M หรือว่า100 ใบ 10M เอาสักทางครับถ้าไม่เรียกผมก็ตัดกลางครับจบเลย ยังไม่ต้องคุยเสียเวลาได้ตีเลย
100 ใบก็ได้ครับ
แค่นั้นครับ100 ใบ 10M
จะปลด limit หมอตำรวจไหม
ถ้าเกิด 10M ปลดหมอตำรวจได้ไหมครับ
อุ้ย
ปลด limit เหรอ
ใช่ครับรอบที่
พอยตอนนี้ของโฮปคือยื้อนะ ผมพูดแค่นี้แหละ
ผัดกันหน่อย ไม่กล้าหรอก
อันนี้ปลดก็ได้ครับผมไม่กล้าตามที่พูดกันนะตอนแรกก็ว่าจะปลดแหละแต่นั่นแหละเห็นชอบแซะหน้าสภาก็ไม่ปลดก็ได้ครับผมไม่รีบ
ไม่เล่น
ผมก็คุยดีๆไง ผมมาคุยดีๆไงสุดท้ายถ้าจะมานั่งทรงนั่งแซะก็ไม่ต้องคุยกัน
ไม่ก็ยื่นเรื่องมาพี่เคมันยื้อเวลาเนี่ย
ก็ยื่นเรื่องก็ได้ครับเพราะสุดท้ายมัน ก็50ใบนะครับถ้าไม่เล่นเรื่องมากก็50ใบนะครับผมไม่รีบ สุดท้ายมันขึ้นเรื่องอยู่แล้ว
คุณไม่รีบผมก็ไม่เล่นนะ
สุดท้ายมันตีส่วนครับมันจะไม่เล่นได้ไงเอาหลักฐานไหม มุกนี้เคยใช้แล้วนี่มันไม่ได้ผลอยู่แล้วนี่ เคยคุยสภากันแล้วรอบที่แล้วอ่ะ
ครับ
ไทย
รอบที่แล้ว
พี่กี่พี่ตัดอะไรพี่มันเดี๋ยวจะยืนเถียง
ตัดเลยครับตัดเลย
ว่าตกลงไม่ได้
50ใบครับ
ตัดต่ำ
รูปใจเย็น
ครับ
ปัดต่ำไปเลยพี่ปัดต่ำไปเลย ตกลงกันไม่ได้เล่าแบบนี้
รูป
พูดไกลๆไมค์หน่อยได้ไหมครับ
เราตกลงไม่ได้ใช่ไหม
ตกลงไม่ได้ครับ
ตกลงไม่ได้50ไป 5M ค่ะ
ครับผมไม่ปลดอะไรเลย
อีกครึ่งชั่วโมง3 ทุ่มค่ะเดี๋ยว
ได้ครับมีบังคับไฟ1ไฟเนาะ
บังคับ1ต้องอยู่ถึงตี 2แล้วครับ
ได้ครับได้
ได้ครับ
ที่หลังมาฟังบ่อยๆนะครับคุยสตอรี่อ่ะจะได้เป็น
หนังม้วนเดิม
โหล
งดแซะงดแซะ
พี่เป็นหมูเหรอ
อย่าเข้ามานะกูมีผัก
พี่เขาถาม
อย่าเข้ามากูมีผัก
เฮียบานเฮียบานไอเฮียบาน
แบ็คมึงอย่าหักหน้าแบ็ค
ไอบานไอบานไ
อบานเสียด้วยไอ้เฮีย
โหลพี่สรุปเป็นหมูไหมเนี่ย
คนเฮียเอาอ่างน้ำมาในห้องนอนไอ้
แต่กูมีผักนะต้มผักที่เป็นเอ็กอะโบแดงอะเพื่อนกู
ใครด่ากูวะกูรับไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยกูปะเนี่ยใครพูดถึงกูเหมือนกูโดนเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ตีที่มันเอ็กดีบ้าไอ้สัตว์ใช่ไหมเนี่ยใช่กูป่ะ
ไม่ใช่ ใครเอาอ่างน้ำไปในห้องนอน
ใช่ไหมเนี่ย
ด่าอะไรของ
มันใช่ไหมเนี่ยใช่หรือเปล่าใช่กูไหมเนี่ย
ไม่ใช่พี่โอมังกร ไม่ใช่พี่บ๊อบไม่ใช่พี่
ไม่ต้องร้องเยอะไม่ต้องร้องเยอะแต่ก็แพ้กูอีกรอบอ่ะ
ไม่มีใครด่าพี่
เดี๋ยวกูนับสาม
ค่ะ
ฮัลโหลครับน้องบีมตัวจริงไหมครับ
ตัวจริงครับพี่ตัวจริงครับ
ตำนานเลดเกม มาลั่นแล้วเหรอกลับมา
อันนี้ขอถามเหตุผลได้ไหมว่าทำไมถึงกลับมาโหอ่ะขอสัมภาษณ์ได้ไหม
มาเล่นครับมาเล่นเฉยครับวอร์ม
มี offer หรือเปล่าได้ offer ที่ดี
ได้ offer อะไรหรือเปล่าครับ
มีคน offer ให้หรือเปล่า
อย่างเช่นไม้อีโวหรืออะไร
หรือเป็นปืนยิงรัวไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะไม่มีนะ
ไม่มีเนาะ
ใช่ครับไม่มีครับ
ตอนแรกว่าถือ
แต่มารอบนี้ดูบีมนิ่งขึ้นเยอะนะสุขุมจัดเลยเมื่อกี้ไม่ตอบโต้เลย
ไปหาประสบการณ์มาได้ดีจริง
ๆไม่ใช่ครับ
ถ้าเป็นบีมผมก่อน
เดี๋ยวพี่รอชมพี่รอชมครับน้อง
ได้ครับพี่บ๊อบได้ครับพี่
สู้
ๆเฮ้ยมึงเบิกรถหน่อย
เงียบนะ
โลครับเสี่ยแบ็ค
ครับ
มันนี่หน่อยครับเสี่ย
ได้ครับ
พี่ไอ้เว้ธุรกิจใหญ่อะ
ครับผม
เฮ้ยพี่บ๊อบ
อันนี้ยืมรถอันนี้ยืมรถอันนี้ยืมรถแน่นอนพี่บ๊อบ
เอารถมา
น่า
มาเร็วเร็วเร็ว
แล้วมีมึงกี่คันอ่ะมึงถามเฮียเทสดิ
เอาให้เคียวดีไปหมดแล้วไง
เสียปล่อยรถเช่า
มี R8 มีเฟอร์มีคุณปู่หรือเปล่า
โหล late game ไม่อย่าลืมสับของนะอย่าลืมสับของนะไหนวะสับของย่าง
เฮ้ย shop แก๊งสี่อยู่ตรงไหนวะ shop แก๊งสี่อ่ะ
ดีแมปแล้วก็อะไรนะ R8
มูลเหรอพี่แท็กเอาประมูลไหมมึงถามดิ
ดีแมปหมดเลยนะครับทุกคัน
พี่แท็กเอาประมูลบอก
shop แก๊งสี่อยู่ตรงไหนวะ shop แก๊งสี่อ่ะ
shop แก๊งสี่
โกเพื่อน มันมี trade รถประมูลแก๊งเราแล้วไปให้แก๊งอื่นไหมอะไปเล่นลี่มี
ได้ครับมันยุคนั้นทำไม่ได้แล้ว
อ๋อโอเคโอเค
shop แก๊งสี่อยู่ไหนวะกูจะไปเอารถเฟอร์ปล่อยเช่า
มีกี่คันอะ
เจอ
ประมูลเอ้ยมันปล่อยแก๊งได้ไหมเนี่ยปล่อยเช่าได้ไหม
ปล่อยได้วันที่แล้วก็เช่ามา3 คันเนี่ยจำไม่ได้
ก็รถอยู่ที่ใครอ่ะเฮียเท่เขาปล่อยไหมปล่อยอยู่แล้ว
อะไรวะงงว่ะเฮ้ย shop ช่วยกูหน่อย shop แก๊งสี่อยู่ตรงไหนกูงง
shop แก๊งสี่
ธนาคารอ่ะนะ
ไม่รู้ร้าน อยู่ตรงไหนวะ shop แก๊งสี่อ่ะรถเฟอร์
เอารถมาดิใครอ่ะอยู่ที่ใครอ่ะ R8 อ่ะ
R8 อยู่ที่กูแต่
โรงพยาบาลวัดเหรอ
ว่าเสียเขาปล่อยหรือเปล่ามันก็ถามเสียสิ
มึงรอไปรอหน้าแลนแล้วกันโนชิ
เดี๋ยวผม
อะไรนะพี่
รอหน้าแลนรอหน้าแลน
ได้
เดี๋ยวกูถาม
ชิมไปเอารถนะเดี๋ยวกูไป
ฮะ
เอารถเอาทุกคัน
แบ็คไปแบ็คไป shop แก๊งสี่ก่อน
ไปเอาเองเดี๋ยวกูไปเอง
แล้วมันอยู่ไหนแล้ว shop แก๊งสี่อ่ะพี่
โลเบิกรถสี่ดิโลไป shop แก๊งสี่พาพี่ไป shop แก๊งสี่หน่อย
ดีโดนว่ะ
เบิกรถเลยเบิกรถสี่ดิพาดิ มึงมีรถสี่ไม่ใช่เหรอเฮ้ย
มาดิเนี่ยรถสี่
มาแบ็คมาแบ็คแบ็คแบ็ค ไป shop แก๊งสี่ก่อน ไอหมูเนี่ยไปรับหมูนี่น่ะ
นั่นนี่กี่คนหกคนเนี่ย
อยู่ในวออยู่ในวอ
หมู
shop แก๊งสี่มันอยู่ไหน
มึงคิดเหมือนกูไหมมึงว่าใช่ไหมวะ กูมี sense เหมือนแบบเหมือนใช่เลยอะ
เหตุการณ์นี้เราเคยเจอมาแล้วพี่มัน
ความรู้สึกแบบเนี้ยแม่งแบบ
เหมือน feeling เดิมๆอะ
มันใช่อ่ะใช่ปะวะมึงว่าใช่ไหมกูไม่กล่าวหานะแต่กูรู้สึกใช่
แต่ผมให้พี่ขับตอนเนี้ย
เหมือนตอนนั้นที่เรา
ผมว่าเราต้องเลิกคุยว่าใช่หรือไม่ใช่แต่ราคาเท่าไหร่ดีกว่า
โอ้โห
มาอยู่ตอนนั้นใครตีใครวะตอนนั้นเอ็มเราตีกับใครเนี่ยแหละMKK ตีกับใครวะตอนนั้นอะแล้วมันเฮดเหรอแล้วโฮปมาตัดหรืออะไรวะจำไม่ได้ละ
มันเหมือนอะไรสักแบบคล้ายๆมันแบบมันเหมือนเคยผ่านตา
พี่เดจาวูเลยนะ
ใช่ไหมมันผ่านตาเลยปะ กูรู้สึกได้เลยอ่ะ
เคยอ่ะของมันเคยอ่ะ
โก
ทำไมกูรู้สึกแบบนั้นวะ
ใช่อ่ะมันใช่เลยแหละ
ว่ามีสิทธินะอะงานนี้มีสิทธินะ
ใช่เพราะว่าดูประเมินสถานการณ์เบื้องหน้านะคือ KOD กับ MKK เนี่ย200 ใบยังไงก็หมดเยอะ
อ่าฮะ
แล้วทีนี้
แล้วเนี่ย
ปล่อยให้ทีมเน็กฟาร์มฟรี
ก็เจ๊งดิ
เจ๊ง
เนี่ยในหัวกูอยู่ดีมันคิดแบบมึงแบบอัตโนมัติเลยอ่ะ
ใช่มันใช่พี่
มึงว่าไงอ่ะ
ใช่บ้าเหรอไปอยู่ดีมันจะไปเดินเล้าที่เป็นเอ็กไอ้เหี้ยมันไม่ใช่หรอก
มันเป็นไปได้เป็นไปไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตัวมันเองมันยังหนีที่มันเอ็กตลอดไอ้เหี้ยอยู่ดีมาซื้อเรื่องที่
มาลูกบ้า มันไม่ใช่หรอก
แล้วสรุป shop แก๊งสี่อยู่ไหนอะ
ไม่รู้ แต่งานร้านฟรีนะ airdrop ฟรีโอ้ย
โอ้ยงานร้านเข้าตัวโอ้โหอิ่ม โอ้ยเหี้ย
ไอ้ที่มาแต่6 โมงอ่ะพวกเนี้ย